เราจะเห็นนะครับการขุดนะครับที่ ต่างนะครับ อย่างตัวนี้ที่เห็นเนาะก็จะมี slope ทำไมต้องทำ slope อย่างนี้ครับผมความเอียงตัวนี้ครับ
คืออ่าตัวเนี้ยผมจะดึงเอียงกว่าในแบบนิดนึงเพราะว่า ดินหน้าดินบ้านเราก็คือทางอีสานเนี่ยมันจะเป็นดินทราย
ครับ
ครับคือถ้าเกิดอ่าไม่ดึง slope เอียงเงี้ย อ่ามันจะพัง ครับก็เลยต้องดึง
อ๋อ
slope ให้เอียง
ก็
กว่าแบบนิดนึงครับ
ครับก็แปลว่าฝนตกมาน้ำจะไหลลงไปด้านนอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อนี่ครับถ้างั้นถ้าเราไม่ slope นะครับเราจะเห็นการพังข้างๆเลยนะครับผมเวลาฝนตกนะครับฉะนั้นการ slope จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้แก้ปัญหาได้นะครับรู้สึกเป็นไงที่มาเลือกทำโคกหนองนาครับรู้
ก็เป็นไงบ้างครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีของทางภาครัฐ ที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของโคกหนองนาเนาะ
ครับ
ยิ่งสถานการณ์โควิดหลายท่านกลับมาอยู่บ้านและก็มาทำเศรษฐกิจพอเพียงผมว่าโคกหนองนาน่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับ พี่น้องและก็คนรุ่นใหม่ของเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูการขุดโคกหนองนานะครับของอ่า กรมพัฒนาชุมชนนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาคุยกับ ผู้รับเหมานะครับกับเจ้าของแปลงนะครับอยู่ที่ อำเภอสนมครับจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวจะมา คุยรายละเอียดนะครับกับผู้รับเหมากับเจ้าของแปลงว่าการขุดที่นี่นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาทำความรู้จักเลยนะครับผม สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ครับรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับ อ่าผมอ่าผู้รับเหมา ห้าง ซี พี เอ็น คอนกรีตครับ ครับมามาจากเมืองกาญนะ
ครับ นี่ครับผมมาไกลมากเลยครับเมืองกาญครับ
ใช่
เป็นมายังไงครับทำไมได้มาที่สุรินทร์ครับ
เอ่อพอดีทางพัฒนาชุมชนที่อำเภอสนมเนี่ยเขา ขอให้ดึงมาช่วยขุดโคกหนองนาให้พอดีผู้รับเหมาทางเนี้ยเขา อ่าไม่เพียงพอครับเพราะโครงการมันเยอะครับ
อ๋อ ครับ นี่ครับผมมารถกี่คันครับ
อ่าเบื้องผมเอารถ อ่าขุดมาสองคันครับ
อ๋อครับผม
ใช่ ครับ
นี่ครับผมก็มาได้กี่วันแล้วครับตอนนี้ครับ
อ่านี่อยู่ก็เกือบเดือนแล้วครับ
เกือบเดือนแล้วขุดได้กี่บ่อแล้วครับตอนนี้ครับ
ครับ เอ้ยห้าแปลงห้าแปลงครับ
อ๋อห้าบ่อ
ใช่ครับ
นะครับผมซึ่งการขุดก็ระยะเวลาขุดไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ที่ขุดห้าบ่อห้าแปลงนี่คือมีทั้งหนึ่งไร่สามไร่ด้วยหรือเปล่าครับ
ก็หนึ่งไร่หนึ่งแปลงแล้วก็สี่ไร่เอ้ยสามไร่สี่แปลงครับ
อ๋อ
ครับ
นี่ครับเป็นยังไงบ้างครับในการขุด
ก็ค่อนข้างลำบากครับเพราะว่าอ่าตัวงบประมาณก็มันก็ไม่ได้สูงครับแล้วก็งานก็
อ๋อ
ค่อนข้างลำบากนิดนึงครับ
ครับผม
ใช่เพราะว่ามันมันจะมีรูปทรงต่างๆก็จะเป็นหลายมีแบบให้เราให้ทำหลายแบบใช่ครับ
ครับแต่ก่อนนี่เคยขุดไหมครับโคกหนองนาครับ
อ่า โคกหนองนาผมยังไม่เคยขุดครับ
อ๋อก็แปลว่ามานี่คือครั้งแรก
ใช่ครับใช่ใช่
นะครับการขุดครั้งแรกนี่เป็นไงบ้างครับ
ลำบากอยู่ฮะ
ลำบากเหมือนกันเนาะ
ครับบอกแรกๆก็ เอ่อทำยากนิดนึงครับ
ครับผม
ใช่
อืม ก็ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเนาะ
ใช่ครับใช่
นี่ครับ
ครับ
ก็มาศึกษาเรียนรู้นะที่งานที่ที่ขุดจริงนะครับผม
ครับ
นี่ครับบรรยากาศนะครับในการขุดนะครับ การขุดนะครับของผู้รับเหมาที่นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เน้นเรื่องยังไงบ้างครับผม
ก็คือทางทางพัฒนาชุมชนแล้วก็ทางนายอำเภอเขากำชับทางผู้รับเหมาของผมก็คือให้หลักๆก็คือให้มันใช้ประโยชน์ได้จริง แล้วก็ให้มันตรงตามรูปแบบแล้วก็ให้มันโอเคกับเจ้าของแปลงมากที่สุดครับ
ครับผมถ้างั้นก็คือเราต้องคุยกับเจ้าของแปลงด้วยนะครับ
ใช่ครับก็คือจะเอาเจ้าของแปลงเป็นหลัก
อ๋อว่า
ครับ
ครับเจ้าของแปลงต้องการรูปแบบยังไงก็สามารถคุยกันได้
ใช่ครับใช่ใช่
นะครับ อย่างตัวนี้สามไร่นะครับ ใช้เวลาขุดกี่วันครับ
อ่าแปลงตรงนี้ใช้ผมใช้เวลาอยู่ประมาณหกวัน
หกวัน อันนี้ชื่อแบบธารานาวาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
นะครับ ก็จะเห็นนะครับ ตัวนี้อย่างตัวนี้เห็นโคกสูงๆนะครับ คือตัวนี้เจ้าของแปลงเป็นคนเลือกใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือเจ้าของแปลงต้องการจะปลูกบ้านข้างบนนี้ครับ
ครับผม
ใช่
อ๋อ
ก็เลยให้ทำโคกตรงนี้ไว้สูงหน่อย ครับ
โคกนี้น่าจะสูงสักเมตรห้าสิบหรือสองเมตรเนาะ
ครับประมาณนั้นครับ
นี่ขุดได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราเห็น การปลูกหญ้าแฝกนะครับ ตอนนี้เจ้าของก็ปลูกหญ้าแฝกเรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันการชะล้างนะครับของดินนะครับ เราจะเห็นนะครับการขุดนะครับที่ ต่างนะครับ อย่างตัวนี้ที่เห็นเนาะก็จะมี slope ทำไมต้องทำ slope อย่างนี้นะครับผมความเอียงตัวนี้นะครับ
คืออ่าตัวเนี้ยผมจะดึงเอียงกว่าในแบบนิดนึงเพราะว่า ดินหน้าดินบ้านเราก็คือทางอีสานเนี่ยมันจะเป็นดินทราย
ครับ
ครับคือถ้าเกิดอ่าไม่ดึง slope เอียงเนี้ย อ่ามันจะพัง ครับก็เลยต้องดึง
อ๋อ
slope ให้เอียง
ก็
กว่าแบบนิดนึงครับ
ครับก็แปลว่าฝนตกมาน้ำจะไหลลงไปด้านนอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ นี่ครับ ถ้างั้นถ้าเราไม่ slope นะครับ เราจะเห็นการพังข้างๆเลยนะครับ ผมเวลาฝนตกนะครับ ฉะนั้นการ slope จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ แก้ปัญหาได้นะครับ ผม เห็นไหมครับบรรยากาศนะครับขุดได้สวยงามนะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผลงานนะครับ หลักๆคือจะขุดอยู่ที่ไหนครับ
คือหลักๆผมจะขุดอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อ จะรับหลักๆที่นั่นเลย
ครับ ใช่แต่ก็ที่ไหนจ้างเราก็ไปให้ได้ครับ ครับ
อ๋อ ก็แปลว่ารับจ้างไม่ประจำทาง
ใช่ครับไปได้ทั่ว
นี่ครับ ไปได้ทั่วเลย <laughs> ครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้เหลือกี่บ่อครับที่จะขุดที่ที่ยังไม่เสร็จครับ
อ่า เหลืออีกเจ็ดแปลงครับเจ็ดแปลง
เจ็ดแปลงเนาะ
ครับ
นี่ครับ ใครสนใจอยากมาดูผลงานนะครับ ผม มาได้นะครับ ที่อำเภอสนมนะครับ ผม จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตำบลหัว
หัวงัว
หัวงัวนะครับ ผม สามารถที่จะมาชมได้นะครับ ขอเบอร์โทรนะ เผื่อใครที่สนใจนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ครับผม
หนึ่งเก้าเจ็ดครับ
ครับ
เก้าเจ็ดเก้าเก้าครับ
เก้าเจ็ดเก้าเก้า นะครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ในเรื่องของแบบนะครับ เป็นไงบ้างครับ แบบที่เขาออกแบบให้กับณการขุดจริงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็แบบที่ออกแบบให้ก็คือคือบางแบบก็เราต้องมาปรับเปลี่ยนตามหน้างานจริงเพื่อให้มันได้ประโยชน์สูงสุดกับเจ้าของแปลงครับเพราะว่าแบบแบบที่ทำมาคือเป็นไกด์คร่าวๆให้เราทำ
อ๋อ
ใช่ครับก็สุดท้ายแล้วก็คือต้องมาคุยกับเจ้าของแปลงที่ เขาจะใช้ประโยชน์จริงๆครับ
ครับผม
ใช่
ฉะนั้นตำแหน่ง คลองไส้ไก่หลุมขนมครกต่างๆแปลว่าเจ้าของแบบก็สามารถเจ้าของก็สามารถเลือกเลือกเลือกได้เนาะว่าอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อืมฉะนั้นโครงการนี้คือโครงการที่ทำให้เจ้าของนะครับได้การใช้ประโยชน์จริงๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องการปลูกพืชปลูกอะไรต่างๆนะครับปลูกไม้ป่าต่างๆนะครับตำแหน่งทิศทางต่างๆนะครับอย่างเช่นที่เห็นข้างหน้านี่คือไว้ทำกระท่อมทำปลูกเรือน ทำไว้ปลูกเรือนต่างๆนะครับก็สามารถที่ทำเป็นโคกได้นะครับไม่จำเป็นต้องตามแบบนะครับ เห็นการขุดโคกหนองนาดีๆแบบนี้นะครับต้องขอบคุณท่านนายอำเภอสนมนะครับแล้วก็พัฒนาชุมชนตำบลหัวงัวอำเภอสนมแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่
ร้องไห้ยัง
เลือกนะครับ
ร้องไห้ยัง
ผู้รับเหมานะครับที่เข้าใจเกษตรกรโดยตรงนะครับสามารถที่จะขุดแล้วก็เห็นความสำคัญนะครับในการ ใช้งานจริงนะครับปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามจริงนะครับก็ต้องขอบคุณแทนเกษตรกรทุกๆท่านนะครับทุกหน่วยงานนะครับที่มีสวนสนับสนุนนะครับช่วยเหลือเกษตรกรนะครับเราจะเห็นความอยู่รอดนะครับในยุคโควิดนะครับว่าทุกคนหันพึ่งตนเองนะครับในการนำเกษตรต่างๆนะครับที่เราจะเห็นความอยู่รอดนะครับเรามีอาหารเรามีทุกอย่างนะครับผม
หน่อย
ครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของนะครับว่าหลังจากขุดไปแล้วนะครับเจ้าของนะครับมีความ เป็นไงบ้างครับพอใจในผลงานหรือเปล่านะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับดีครับอยากให้แนะนำตัวนะครับชื่ออะไรครับ
ครับผมสมนึกพิมลาครับ
ครับผมก็ อบรมรุ่นที่เท่าไหร่ครับของจังหวัดสุรินทร์ครับ
รุ่นที่ห้า
รุ่นที่ห้าเป็นงบเงินกู้เนาะ
ครับ เป็นงบเงินกู้
งบเงินกู้นี่ครับตอนนี้ก็ขุดเรียบร้อยนะครับเป็นไงบ้างครับ ในการขุดพอใจกับผลงานไหมครับ
ครับพอใจกับผลงานที่ ที่ที่ที่ช่างได้ขุดครับเป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้ ครับว่าต้องการอย่างนี้อย่างนี้คือเราวางเป็นตุ๊กตาไว้
อ๋อ
แล้วก็เลือกแบบทารานาวาก็ถือว่าพึงพอใจกับแบบและก็ช่างที่ที่ ที่ขุดให้เราครับตรงนี้
ทำไมเลือกแบบทารานาวาครับ
คิดว่าน่าจะเหมาะสมกับพื้นที่ของเราและก็การใช้ประโยชน์น่าจะ น่าน่าจะใช้ประโยชน์กับ พื้นที่เราได้สูงสุดก็เลยเลือกแบบทารานาวา ครับ
อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เจ้าของแปลงก็ต้องเลือกนะครับว่าจะของสุรินทร์เรามีทั้งหมดสี่แบบเนาะ
ครับ
มีทารานาวามีปลาวาฬมีเม็ดพันธุ์
ครับ เมล็ดพันธุ์
นะครับมีแบบช้างสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
ช้างสุรินทร์ใช่
นะครับผมมีอยู่สี่แบบให้เลือกนะครับแล้วก็มีพื้นที่หนึ่งไร่กับสามไร่นะครับแต่ของที่นี่คือเลือกสามไร่นะครับผม
ครับผม ครับผม เอ้ย สามไร่ครับ
เลือกสามไร่ในการขุดนะครับ
ครับ ครับผม
อ่าพื้นที่ตรงนี้นะครับนะครับทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
แปลงแปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
แปลงนี้สิบสองไร่
สิบสองไร่
ครับ
แล้วก็มาทำโคกหนองนาสามไร่เนาะ
อ่าสามไร่แต่ว่าขุดจริงๆก็อยู่ประมาณเกือบสี่ไร่สี่ไร่สี่ไร่กว่า
อ๋อ
เพราะว่าโดยมวลของดินจะมีปริมาณที่เยอะ ก็ต้องเกลี่ยดินให้ ให้ให้ให้ทั่วถึง แล้วก็เหมาะสมกับพื้นที่ของเรา
ครับผม
ก็เลยใช้พื้นที่อยู่ตรงนี้ประมาณสี่ไร่เกือบห้าไร่ครับ
อืม สี่ไร่เกือบห้าไร่
ใช่ใช่
นะครับเป็นไงบ้างครับรู้สึกเป็นไงที่มาเลือกทำโคกหนองนาครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับเสียดายที่ดินไหม
อ๋อ คืออย่างนี้นะครับถ้าอ่าโดยพื้นที่ถ้าท่านมีพื้นที่น้อยๆก็ไม่เหมาะกับการที่จะมาทำตรงนี้แต่ถ้ามีพื้นที่พอเพียงหรือว่ารักในการทำเกษตรหรือเศรษฐกิจพอเพียงผมว่า เอ่อโครงการนี้เป็นโครงการอ่าที่ดีของทางภาครัฐ ที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของโคกหนองนาเนาะ
ครับ
อ่ายิ่งสถานการณ์โควิดหลายท่านกลับมาอยู่บ้านและก็มาทำเศรษฐกิจพอเพียงผมว่าโคกหนองนาน่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับ พี่น้องและก็คนรุ่นใหม่ของเรา
ครับ
กลับมาอยู่ในส่วนตรงนี้ ผมว่าเป็นโครงการที่ดีของทางภาครัฐทางพัฒนาชุมชนครับ
ครับเหมือนอาจารย์ยักษ์ได้กล่าวไว้นะครับว่าคนที่ทำโคกหนองนาคือทางรอดนะครับ
ครับ
เพราะว่าเรามีกินมีใช้นะมีของกินทุกอย่างนะครับ
ใช่ ไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดเนาะ
ใช่ครับผม
<laughs>
เราจะเห็นนะครับทุกวันนี้นะครับคนมาทำเกษตรเยอะมากนะครับหลังจากสถานการณ์โควิด
ครับ
นะครับคนกลับมาอยู่บ้านนะครับ แล้วพื้นที่ตรงนี้นะครับจะ ปลูกอะไรต่อนะครับจะทำในประมาณไหนครับ จะเน้นปลูกอะไรบ้างครับ
คือ งบประมาณในการขุดก็แสนสี่พันกว่าบาทเนาะแล้วก็งบประมาณในส่วนของพันไม้สองหมื่นผมเลือกที่จะเป็นไม้ยืนต้นไม่ว่าจะเป็นไม้พยุงไม้
ครับผม
ยางนา ต้นสักและก็ ประดู่ผมจะทำเป็นเป็นเป็นทางอุโมงค์ต้นไม้จะปลูกสองฝั่งเลยครับ ให้เป็นบ้านสวนแล้วก็ในวันข้างหน้าก็จะทำเป็นบ้านสวน
อ๋อ
ตรงนี้รองรับญาติพี่น้องที่มาในช่วงของเทศกาล
ครับผม
ครับ
ก็สามารถมาสัมผัสกับบรรยากาศ
ครับ
ธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติครับอยากทำให้เป็นบ้านสวนครับ
อ๋อ นี่ครับความฝันแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผม
เป็นคนที่ชื่นชอบในส่วนของไม้เพราะว่าบ้านตัวเองจะสร้างด้วยไม้ทั้งหลังวันนี้อยาก ปลูกต้นไม้คืนสู่ธรรมชาติให้ได้มากที่สุด
อ๋อ
เท่าที่ตัวเองจะทำได้แม้พื้นที่สิบสองไร่ทำไปแล้วห้าไร่ถ้าเผื่อ คิดว่าในวันข้างหน้าถ้าใจรักและอาจพื้นที่สิบสองไร่ตรงนี้อาจจะเป็น เป็นป่าไม้ทั้งทั้งทั้งพื้นที่ทั้งสิบสองไร่ก็เป็นไปได้ครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้ทำนานะครับมันก็ไม่ได้เยอะเนาะ
ไม่ได้เยอะ
ก็ต้องทำผสมผสานเราจะได้มีความหลากหลาย
ครับ อ่าราคาข้าวทุกวันนี้ก็ถือว่าถูกมากก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองตามสถานการณ์ยิ่งยุคโควิดอย่างนี้ด้วย แล้วเราสุดท้ายเราก็กลับคืนสู่ธรรมชาติครับผมมองอย่างนั้น
อืมใช่ครับผม
ครับ
นี่ครับหลังจากที่ขุดเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็ปลูกหญ้าแฝกนะครับหญ้าแฝกนี่ได้หญ้าแฝกจากที่ไหนครับ
ครับ อ่าพื้นที่ข้างเคียงเลยครับตามอ่าตามสระ ของเพื่อนบ้านที่มีก็ไปขุดมาแล้วก็อ่ามาช่วยกันปลูกครับเพื่อเป็นการพังทลายของหน้าดินเนาะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
แล้วก็ในส่วนของขอบขอบบ่อครับผม
ครับแล้วว่าเจ้าของคือจะเลือกที่จะปลูกหญ้าแฝกก่อนอันดับแรกเลย
ครับผม
นะครับป้องกันการพังทลายของดิน
ครับ
นะครับ ต่อไปก็ค่อยเอาพืชไม้ป่าต่างๆที่เขาสนับสนุนมาเนาะ
อ่าไม้ยืนต้นครับที่เลือกไว้
นี่ครับก็ ต่อไปครับก็จะมีในเรื่องของการทำรั้วนะแต่ตอนนี้ตอนนี้ยังยังไม่ต้องทำก็ได้เนาะเพราะว่ามันมันยังไม่มีวัวมีมีสัตว์ที่จะเข้ามา
ครับ อ่าหลังจากที่ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วก็ต้องทำรั้วเพื่อ กัน สัตว์เลี้ยงเนาะที่จะมากินไม้ยืนต้นที่เราจะปลูกต่อไป
ใช่ครับ เจ้าของก็จะต้องมีการวางแผนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องบางคนก็จะต้องเจาะระบบน้ำเจาะโซลาร์เซลล์ทำรั้ว
อ่า ครับ
หลายอย่างนะครับก็ต้องวางแผนนะครับเราทำแบบพอเพียงก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ทำไปเรื่อยๆครับ
เนาะค่อยๆทำตาม
ครับ
กำลังที่เรามีนะครับ
ครับผม
เราก็ยึดหลักของในหลวงนะครับเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆนำหลักการของพระองค์ท่านมาใช้
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ นี่ครับต้องขอบคุณนะครับกรมพัฒนาชุมชนนะครับที่มีโครงการดีๆนะครับสนับสนุนให้กับเกษตรกรนะครับกับ คนในชุมชนนะครับสามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับในการ สร้างรายได้ในการเรียนในการอยู่นะครับในยุคโควิดนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับในโครงการนี้นะครับผม
ครับเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับในส่วนตรงนี้โครงการโคกหนองนาเป็นโครงการที่ดีจากทางภาครัฐจากทางพชเนาะถ้าจะให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปน่าจะมีการต่อยอดในเรื่องของการขุดเจาะบ่อบาดาล พลังงานแสงอาทิตย์นั่นคือความยั่งยืนเพราะสุดท้ายก็คือต้องมีน้ำแต่การทำโคกหนองนาถ้าไม่มีน้ำสุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าจะให้ประสบความสำเร็จจริงๆต่อยอดด้วยการขุดเจาะบ่อบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์ก็จะเป็นทางเลือกให้กับ พี่น้องที่ทำโคกหนองนา
ครับผม
ครับ
นี่ครับผม วันนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับก็เอาบรรยากาศให้ดูนะครับในการขุดนะครับของที่นี่ นะครับผม สำหรับวันนี้ก็นะครับเอาให้ดูบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับผมครับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีกับผู้รับเหมานะครับผมสวัสดีครับ
ครับ